วันนี้ก็เช้าวันที่เก้า เดี๋ยวเราก็นั่งรถไฟความเร็วสูงกับคุนหมิง แต่ก่อนไปเราก็มีเวลาอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ก็ว่ากันไปวัดที่มีเจดีย์สามอัน ที่เหมือนใครมาเมืองต้าลี่ก็ต้องไป แต่ไม่รู้ก็ไปยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กำลังเดินไปกินข้าวเช้า บรรยากาศตอนเช้าก็ยังเงียบๆอยู่ แต่เราก็มาถึงครับ เจดีย์สามองค์ คนต่างชาติเข้าฟรี ถ้าคนจีนน่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้าหยวน แต่มันเหมือนมีเป็นรถกอล์ฟ ให้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็น แผนที่ในวัด อันนี้เราเพิ่งอยู่จุดนี้เอง ลองเดินเดินเดิน เดิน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  คือวัดใหญ่มากก็อยู่เป็นเขา แค่นี้คืออะไรไม่แน่ใจ สรุปคุยไม่รู้เรื่องครับ เดินขึ้นเอา ไม่เท่าไหร่ เขาบอกที่นี่ก็เป็นการสร้างเจดีย์ ทับมังกร สมัยก่อนเมืองต้าลี่เนี่ยน้ำก็ท่วมบ่อยมาก เพราะเขาเชื่อกันว่า มังกรมาเล่นน้ำ แต่ตั้งแต่มีการสร้างเจดีย์ น้ำก็ไม่ท่วมอีกเลย เป็นวัดที่ใครเมืองมาต้าลี่ ก็มาแวะเที่ยวห้ามพลาด ของที่นี่ของเมืองนี้ เดี๋ยว ไปเจอกันข้างบนครับ เจดีย์มีความสูงมากครับ จุดนี้เราก็เห็น เจดีย์ทั้งสามองค์นั่งเรียงตาม ตามแนวสันเขา แนะนำมาช่วง เช้าๆคนยังไม่เยอะ ผมมากัน แปดโมง ยังไม่มีคนเลย เดี๋ยวไปดูกันจุดต่อไป เห็นเจดีย์ที่ ดูใหญ่มากสูงถึง หกสิบกว่าเมตร จำความสูงแน่นอนไม่ได้ สวยงาม บรรยากาศด้านบน เจดีย์ซ้ายขวา แล้วก็เจดีย์ใหญ่ แล้วมันก็มีการเดินขึ้นไปอีก หินก้อนนี้มีประวัติ ถ้าสมมุติเราอธิษฐาน เราข้ามเป็นจริงแล้วรูปอะ เสียงมันก็ดังแต่ไม่รู้ดังยังไง ดังแบบนี้มั้ง เดินมาครับมันก็เจอศาลา เป็นวัดอีกหนึ่ง
那就呢，南诏镇，日大中。
ต้องเดินไปข้างบนอีก นู่น จุดหมายสุดท้ายที่เราจะเดินไป อยากไปดูกัน อากาศก็เย็นสบายสบาย เดินไม่ร้อน เป็นวัดที่สวย แวะมาต้าหลี่ก็อย่าลืมแวะมานะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นข้างในครับ แล้วก็มีบันไดให้เดินขึ้นไปแต่ละชั้น แล้วเราก็มาถึงสถานีรถไฟต้าหลี่ เดี๋ยวก็นั่งรถไฟความเร็วสูงต่อไปที่คุนหมิง ทีนี้ก็นั่งแท็กซี่มาก็ประมาณ สี่สิบหยวน
上行，请紧握扶手，注意安全。
จริงๆมันมีรถบัสแต่
The escalator is going up.
น่า ขนาด
Please hold the handrail and watch your step safely.
บรรยากาศสถานีรถไฟคุณ ต้าหลี่ เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ รูปทรงก็ เหมือนเหมือนกัน แต่เราก็สแกนสักกระเป๋าเหมือนเดิม ก่อนที่จะเข้าสถานีรถไฟ คนเยอะมาก
各位旅客朋友，大家好。铁路公安机关提醒您，车站各区域安装有监控，请您注意自身行为举止。铁路公安机关严厉打击猥亵、抢
บรรยากาศด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
盗窃等违法犯罪行为。
บรรยากาศข้างในสถานี จะมีชั้นหนึ่งชั้นสอง คนเยอะมาก เราก็ขึ้นไปที่ชั้นสองเลย ว้าวนี่ดูใหญ่สะอาด ร้านลงร้านค้า ขอ บรรยากาศข้างบน ข้างบนก็จะมีร้านค้ามีที่นั่งคอย เดี๋ยวเราไป ดูกันว่ากันไปเช็คอิน เคาน์เตอร์ไหน หนึ่งสามสี่ห้าหก อย่างวันนี้เราขึ้น ดี หก ดี แปด หก แปด สอง โอเคละ ดี แปด หก แปด สอง ticket check สี่ เที่ยงห้าสิบหก หน้ากระถานทลาสาม ใหญ่โต โอเคครับเจอกันข้างใน ไปขึ้นรถไฟกันครับ สถานีก็ใหญ่โตดี ตอนนี้เราขึ้นตู้ จองผ่านทริปมาเหมือนกัน อ้าว ดูไม่ได้ นี่ก็ขึ้นตู้ ตู้ที่สองที่นั่งสอง เอ จองผ่านทริปก็สะดวก รวดเร็ว ตู้ที่สองที่นั่งสอง เอ นี่ก็มีป้ายบอก ว่า โรงแรม จี แปดหกแปดสอง เดี๋ยวเลื่อนคนเยอะเดินเอาก็ได้วะ ก็ดี ไปห่างแล้วขบวนไหนวะเนี่ยซ้ายขวา อ๋อนั่นไง คันธาราสาม อ๋อมีมันจะมีบอก อันนี้เหมือนรถไฟสองชั้น รถไฟอะไรไม่รู้สองชั้น คล้ายๆของยุโรปเลยของฝรั่งเศสก็มี ที่มันเป็นรถไฟสองชั้น รถไฟนอน
各位旅客请注意，现在是大站点，在站台上的旅客请好行李下车，别在站台下车，南海在站台，注意安全，请
ก็เหมือนเป็นทำเป็นห้องนอน อยากให้รถไฟไทยมีแบบนี้มั่ง ของชั้นนอนแบบสบายๆ ตื่นอีกทีอยู่เชียงใหม่อะไรแบบนี้ ตู้สอง อันนี้ก็ตู้ที่สอง สองเอด้านหน้ารถ เหมือนเราก็เข้าผิด เจอกันคุนหมิง รถไฟที่นี่ก็ขบวนมันก็เหมือนเหมือนกันหมด เป็นที่นั่งสามสอง ก็ กว้างนั่งสบาย ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเราก็จะเดินทางจาก ต้าหลี่ไปคุนหมิง เดี๋ยวเจอกันคุนหมิงครับ อืมเป็นแบบการข้างนอก โรงแรมวันนี้ก็ เดินจากสถานีรถไฟมาได้เลย วันนี้ก็เหมือนจองอีกฝั่งหนึ่งของ สถานี มันจะมีร้านโรงงานข้าวใหญ่ๆ เราก็ถึงแล้วโรงแรมที่เราจอง วี เอ็กซ์ Hotel ไปเช็คอินก่อน แต่ไปดูบรรยากาศในห้องกัน
三层到了。
ห้องห้องอยู่ชั้นสาม สามหนึ่ง หนึ่ง เก้าแปดสามหนึ่งหนึ่ง อืมภายในห้อง ห้องใหญ่มากครับ
尊敬的宾客您好，欢迎您
ห้องน้ำแยก ส่วนเปียกส่วนแห้ง
我可以为您控制灯光、电视、
เข้ามาถึงนึกว่าผีหลอก พามาเปิดปิดเอง
功能。
มันใช้ระบบแรตู้ตู้เลยเนี่ย
小度，小度，
เสียวตู้
祝您入住愉快。
แล้วเราก็มาสวนสาธารณะ สวนสาธารณะในเมืองคุนหมิง ที่ทำเป็นน้ำตก เป็นน้ำตกที่มนุษย์สร้างขึ้น เห็นเขาว่า สร้างได้ใหญ่มาก
应该是在
哎呀，不听话的，晚上我们两个回家吃饭去了，不吃大餐去了。
还是拿个来喂鱼了嘛？还专门买两个馒头来喂鱼。
ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ครับพรุ่งนี้มีเวลากลับไป ประตูสวรรค์ แต่ไม่รู้ทันหรือเปล่า นั่นเห็นแล้วเริ่มเห็นน้ำแล้ว น้ำตกมาน้ำตก มาตอน นี้ก็จะร้อนหน่อย ครับ ห้าโมงเย็นแดดน้ำเปี้ยงเลย เป็นน้ำตกที่เห็นวิว ตึกเมืองสูง เป็นน้ำตกที่ใหญ่จริงๆเนี่ย ยาวเย็น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน มันก็มีสะพานให้เดิน ไปดูน้ำตกได้ใกล้ๆ ต้องออกแรงมาก ฝั่งนี้ก็ทำคล้ายๆสวน ก็ เป็นมาน้ำตกที่ใหญ่อยู่ เราเห็นวิวเมือง เราก็มาถึง ซุ้มประตูไก่ทอง มาถึงก็เกือบทุ่ม เขาบอกใครมาคุนหมิงก็ก็มาแวะที่นี่ จะมีร้านลงร้านค้า จะมีถนนคนเดิน คล้ายๆประตูเยาวราชบ้านเรามั้ง อ่าพระอาทิตย์ตกดินเขาก็เปิดไฟ สวยงาม ก็มากินข้าว เมนูข้าวตุ๋น กับกระดูกหมูตุ๋น มันจะเป็นอาหารตุ๋นให้เลือกเป็นถาดแล้วเราก็เลือกหยิบ ได้ตามที่เราชอบ อันนี้ก็ตกรวมน้ำด้วย ยี่สิบเจ็ดหยวน อันนี้ดอกสีตัน ก็ช่วงเดือน มีนาพฤษภามันกระบานเต็มถนน เป็นจุดที่เขาเข้ามาคนเหม่งก็มาถ่ายรูปกัน มียังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งร่วงกันหมดแล้ว จำชื่อไม่ได้ที่นี่เรียกอะไรเรียกดอกสีตัง เหลือพอให้เห็นนิดหน่อย มันจะมีจัดสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปมาอะไร บรรยากาศ มาทางถนนคนเดิน ถ้ามาก็เป็นสีม่วงหมดมันจะสวยมากเลย อันนี้ใบมันออกแล้ว นี่ก็อุโมงค์ดอกไม้ ทำอะไรซูมไว้ถ่ายรูป อากาศก็ เย็นสบายๆเดินเที่ยว
红嘴还有，红嘴还有就是。